โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งพบกับทีโชคนะครับ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด นะครับ ในเรื่องของ Do you want cabbages? Do you want cabbages? นะครับสำหรับเนื้อหาจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของ recap หรือการสรุปนั่นเองครับสำหรับคำศัพท์ที่ teacher เคยสอนไปแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับ vegetable และ fruit นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับคำแรกนะครับ onion หัวหอม cucumber แตงกวา coconut มะพร้าว watermelon แตงโม rose apple ชมพู่ cabbage กะหล่ำปลี corn ข้าวโพด mangosteen มังคุด ต่อมาเรามาแยกคำกันนะครับว่าคำไหนจะอยู่ชนิดของ vegetable ผัก และคำไหนจะอยู่ชนิดของ fruit ผลไม้ เรามาดู vegetable ก่อนเลยนะครับ vegetable นะครับก็จะมี corn ข้าวโพด onion หัวหอม cucumber แตงกวา และ cabbage แปลว่ากะหล่ำปลีนะครับ ต่อมาครับเรามาดู fruit ผลไม้กันเลยนะครับ corn นะครับ corn จะเป็นได้ทั้ง vegetable และ fruit นะครับ coconut มะพร้าว watermelon แตงโม rose apple ชมพู่ และ mangosteen นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูประโยคกันเลยนะครับ teacher เคยสอนนักเรียนไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ do you want นะครับ อย่างเช่น do you want rose apple คุณต้องการชมพู่ไหมอ่าถ้านักเรียนต้องการนักเรียนจะตอบว่า yes I do yes I do แต่ถ้านักเรียนไม่ต้องการนักเรียนตอบได้ว่า no I don't no I don't นะครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนยังจะสามารถนะครับ เปลี่ยนคำว่า rose apple เป็นผลไม้ชนิดอื่น ๆ ได้นะครับ อย่างเช่น do you want apple do you want coconut do you want mangosteen do you want watermelon นะครับ แต่ถ้านักเรียนชอบนะครับ นักเรียนตอบว่า yes I do แต่ถ้านักเรียนไม่ชอบตอบ no I don't นะครับ สุดท้ายของคลิปวิดีโอนะครับ Teacher มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนจะต้องแปลความหมายของคำศัพท์เหล่านี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ คำศัพท์เหล่านี้นะครับก็จะมีประเภทของคำนามนะครับ cabbage coconut corn cucumber hail juice mangosteen onion rose apple salad pineapple watermelon ต่อมาดูประเภทของกริยานะครับ like make want ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ประเภท adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับ good นะครับอ่านักเรียนจะต้องเขียนความหมายนะครับ เป็นภาษาไทยลงให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อย Teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ